เจี๊ยบพูดถึงเกมนี้หน่อยเป็นไง
ครับก็ผมว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะครับของราชบุรีนะครับที่สามารถเอาชนะสมุทรปราการได้ เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่า สมุทรปราการเองก็ล้าด้วยเหมือนกันนะครับทำให้การเล่นอาจจะดาวน์ลงไปนะครับแต่ต้องต้องชมลูกทีมนะครับวันนี้สามารถ ทำตาม แผนนะครับที่วางไว้ได้ดีนะครับคือวันนี้เราเราปรับแผนนิดหน่อยนะครับเอาซีซีเว่นกับฟิลิปนะครับเล่นด้านข้างเพื่อให้โต้กลับแล้วก็ทำได้ดีนะครับถึงแม้ว่าครึ่งหลัง เราอาจจะ drop ลงไปสักสิบห้านาทีแต่ก็ทุกคนก็กลับมาได้ก็ยกความดีความชอบทั้งหมดให้ น้องๆนะครับลูกทีมที่สามารถ เก็บชัยชนะวันนี้ได้นะครับ
จะพูดถึงความของฟิลิปโรเลอร์หน่อยครับ วันนี้ทำสองประตู
ก็ ก็โอเคนะครับวันนี้ก่อนก่อนลงสนามก็คุยอยู่อย่างแซวว่าฟิลิป ผมจับไปเล่นคุณเล่นวิงเกอร์นี่คุณต้องยิงให้ผมนะ หลังเกมเขาบอกว่า เออโค้ชผมยิงให้คุณสองลูกเลย โอเคก็ก็โอเคเป็นเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับก็ดีใจเขาด้วยนะครับ
ตอนนี้ยังคะแนนไล่มาแล้วยังหวังที่สี่อยู่ครับกับโควต้าที่อาจจะมีลุ้นถ้าถ้าถ้าเกิดบุรีรัมย์ได้แชมป์
คือ
เอฟ เอ คัพอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เจี๊ยบ
จริงๆไม่อยาก กดดันเด็กๆมากกว่าทำ ทำเกมต่อเกมให้มันดีที่สุดนะเพราะว่า Football ตอนนี้มันไม่ปกติอย่างที่ทุกคนรู้นะมันสามวันตีสามวันเจ็ดทีนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นอยากทำเกมต่อเกมให้ดีที่สุดดีกว่านะครับ
มีใครจะถามอะไรไหม โอเคครับ ครับเจี๊ยบ
ครับครับ